บอลเชิญยิ้ม เปิดภาพออฟฟิศใหม่ แฟนคลับแห่ยินดีโฟกัส เลขทะเบียนบ้าน 3 ตัว บอลเชิญยิ้ม นักแสดงตลกชื่อดังได้โพสต์ภาพออฟฟิศใหม่ของโจ๊กเกอร์แฟมิลี่พร้อมแคปชั่นสั้นๆว่า บริษัทโจ๊กเกอร์ ภาพของออฟฟิศหลังใหญ่กว่าเดิมทำให้แฟนคลับแห่แสดงความยินดีกับความสำเร็จของบอลเชิญยิ้ม และทีมงาน แฟนคลับแห่แสดงความยินดี หลังจากที่บอลเชิญยิ้ม โพสต์ภาพออฟฟิศใหม่แฟนคลับต่างเข้ามาแสดงความยินดีกับความสำเร็จของบอลเชิญยิ้ม และทีมงานคอมเมนต์ส่วนใหญ่แสดงความดีใจ และอวยพรให้บอลเชิญยิ้ม และทีมงานประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปนอกจากนี้แฟนคลับยังชื่นชมความสามารถและความตลกของบอลเชิญยิ้ม และทีมงานและแสดงความขอบคุณสำหรับความบันเทิงที่บอลเชิญยิ้ม และทีมงานมอบให้ โฟกัส เลขทะเบียนบ้าน 3 ตัว สิ่งที่น่าสนใจคือแฟนคลับหลายคนสังเกตเห็นเลขทะเบียนบ้าน 3 ตัวที่ปรากฏในภาพ ซึ่งเป็นเลข 745 และต่างวิเคราะห์เลขดังกล่าวบางคนเชื่อว่าเลข 745 เป็นเลขมงคล บางคนเชื่อว่าเลข 745 เป็นเลขที่นำโชค และบางคนเชื่อว่าเลข 745 เป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับบอลเชิญยิ้ม ในทางใดทางหนึ่ง มุมมองของชาวเน็ต จากการวิเคราะห์ของชาวเน็ตเลข 745 อาจจะเป็นเลขที่บอลเชิญยิ้ม เลือกเองหรืออาจจะเป็นเลขที่บังเอิญแต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรเลข 745 ก็กลายเป็นเลขที่ได้รับความสนใจจากแฟนคลับ และกลายเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับบอลเชิญยิ้ม ในทางใดทางหนึ่ง สรุป การเปิดภาพออฟฟิศใหม่ของบอลเชิญยิ้ม สะท้อนให้เห็นถึงความสำเร็จของบอลเชิญยิ้ม และทีมงาน และเป็นการแสดงให้เห็นถึงความรักและการสนับสนุนของแฟนคลับ นอกจากนี้เลขทะเบียนบ้าน 3 ตัวที่ปรากฏในภาพยังกลายเป็นเลขที่ได้รับความสนใจจากแฟนคลับ และกลายเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับบอลเชิญยิ้ม ในทางใดทางหนึ่ง